ฝั่งจีนก็มีเรื่องคล้ายๆกับของฝรั่งเลยฝั่งฝรั่งเลยคือตายไปแล้ว
นั่นยังไง คือ ลอกกันมาหรือว่าเป็นเรื่องแบบ
ก็คือ
เป็นตำนานเหมือนกัน
ที่น่าประหลาดก็คือทางยุโรป
นี่น่าประหลาดเลยบอกนี่น่าประหลาด
ที่น่าประหลาดคือเราทาแป้งเยอะ
<laughs>
ตอนนี้อยากได้สปอนเซอร์เป็นแป้งมากเลยนะครับบอกเลย คือทางฝั่งจีนก็มีเรื่องแบบนี้เหมือนกันลุงที่แบบว่าตายไปแล้วแต่ฟื้นขึ้นมาแล้วจะเป็นผีดูดเลือดอะไรเงี้ยแต่มันน่าแปลกที่ว่าทั้งฝั่งจีนและยุโรปต่างก็มีเรื่องเล่าคล้ายๆกันนะครับ
ยังไงครับฟังจีนมีเรื่องเล่าแบบไหนครับพี่
ยุโรปนะครับคิดว่า
คือเล่าเรื่องเหมือนกันแต่เป็นภาษาจีนหรือเปล่า
อืม
อ๋อ
อันนี้ทางฝั่งของจีนก็มีเรื่องเล่ามาอย่างนี้คือเขาขุดหลุมฝังศพของบรรพชนขึ้นมาเวลาเขาทำอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ครับ แซยิด
ไม่ ไม่ใช่โว้ย
ไม่ใช่ ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ใช่แสยิดโว้ย
ก็ไม่รู้เห็นพิธีกรรมจีนมันมีอยู่
เป็นพิธีกรรมจีน
อ๋อ
เขาเอาเขาอย่างนี้ดีกว่าเขาอย่างนี้ดีกว่าเขาเหมือนกับว่าเวลาถ้าญาติผู้ใหญ่รุ่นแรกๆเสียชีวิตไปเขาจะฝังไว้ในหลุมใช่ไหมฮะ
ครับ ฮองซุยฮองซุยฮองซุย
ฮวงซุยฮวงซุย แล้วพอญาติรุ่นหลังๆตายเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับฝังไว้ในหลุมเดียวกันเพื่อแบบให้เป็นที่สำหรับมาเวลาเชงเม้งอะไรพวกนี้มาที่เดียวกันแต่ปรากฏว่าพอเขาไปเปิดหลุมเนี่ยเพื่อจะฝังศพใหม่เข้าไปเนี่ยแล้วเขาเอาโลงศพเก่าขึ้นมาดูเปิดโลงศพขึ้นมาปรากฏว่าศพบรรพบุรุษที่โดนฝังอยู่ยังอยู่ในสภาพที่แบบว่าเหมือนคนธรรมดาที่แบบเหมือนนอนหลับอยู่ผิวพรรณเต่งตึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่าสิ่งที่เขาค้นพบที่ทำให้เขากลัวก็คือบรรพบุรุษที่ตายไปแล้วเนี่ยคือยังมีเลือดอยู่ด้วย
อือฮึ อืม อ๋อเลือดเขาเหรอหรือว่า
ยังมีเลือดอยู่ในตัวด้วยก็คือแบบเลือดเหมือนเลือดยังไหลเวียนอยู่ในตัวเงี้ยเขาเลยสงสัยว่าเฮ้ยนี่เขาตายไปแบบเป็นสิบสิบปีแล้วทำไมยังมีเลือดแบบไหลเวียนอยู่ในตัวแต่อยู่ในสภาพตายนะ
อ๋อ
เขาก็เลยทางจีนใช้วิธีที่แบบตอกเอาเหล็กแหลมเนี่ยคือแบบตอกเข้าไปที่หัวใจของศพ
อืม
แล้วก็พอตอกที่หัวใจ
อ๋อเหมือนไปสะกดวิญญาณนี่เหรอ
ใช่ครับผมเมื่อก่อนเนี่ยคนจีนก็จะเชื่อว่าแบบหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีอำนาจมากที่สุดอะไรแบบเนี้ยก็เลยสั่งให้เอาคือพูดง่ายๆให้ทำลายศพซะ
อืม
เพื่อป้องกันศพเนี่ยจะกลายเป็นแบบผีดูดเลือดขึ้นมาทำร้ายคนในหมู่บ้านฮะ
อืม
แล้วก็พอเหล็กตอกเข้าไปก็เลือดก็พุ่งออกมาอย่างเงี้ยซึ่งมันจริงๆแล้วมันเป็นไปไม่ได้เพราะคนมันตายไปหลายสิบปีแล้ว มันจะมีเลือดแบบไหลเวียนอยู่อย่างนี้ได้ยังไงครับก็เลยเป็นเรื่องเล่าทางฝั่งอืม
อ๋อ เป็นเรื่องกำเนิดของ ผีดูดเลือด
ใช่ครับผีดูดเลือดใช่
ของจีน เฮ้ยผีดูดเลือดที่ของจีนเหมือนผีดิบปะ
ก็คล้ายๆผีดิบฮะ
ที่มันกระโดดอ่ะก็ไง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 
อืม
ก็มีพยัญติดตรงนี้อ่ะ
อืม ใช่ใช่แต่จริงๆอาชีพจริงคือในจีนเมื่อก่อนจะมีอาชีพคนส่งศพ
คนส่งศพ
นะครับอืม
เหมือนสัปเหร่ออะไรอย่างเงี้ยปะเหมือนพวก
คน ใช่เหมือนสัปเหร่อแต่ทำพิธีโดยนักพจน์นะครับเนื่องจากประเทศจีนมันกว้างขวางมากแล้วเมื่อก่อนในอดีตมันเดินทางลำบาก
อ๋อ อืม
แล้วพอไปตายไกลบ้านอย่างเงี้ยการที่จะเอาศพกลับมาฝังที่บ้านอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นเรื่องที่ลำบากมาก
อืม อืม อืม
ก็เลยมีอาชีพนักพจน์เนี่ยมีอาชีพส่งศพกำเนิดในสังคมจีนยุคนั้น
อืมก็คือสั่นกระดิ่งเหมือนหนังเลยใช่ปะ
อืม
สั่นกระดิ่งแล้วให้ศพกระโดดเงี้ยเหรอเป็นไปได้เหรอพี่
ใช่ฮะจริงๆแล้วเนี่ยเราที่เราเห็นในหนังนะครับว่าเป็นการสั่นกระดิ่งแล้วศพกระโดดแต่จริงๆแล้วเนี่ยใน
สั่นกระดิ่งแล้วศพกระโดด น่าเจ๋งอะ
มันจะคล้องจองว่าสั่นกระดิ่งและศพกระโดดแต่จริงๆในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคือพิธีกรรมเนี่ยมีจริงนะครับ
เออ จริงป่ะ
มีพิธีกรรมนี้มีจริงแต่ของจีนเนี่ยเราจะเห็นว่าเวลาคนตายเขาจะจับใส่ชุดแล้วมีแขนหลวมๆใช่ไหมฮะจริงๆแล้วเนี่ยแขนหลวมๆของเขาเนี่ยมันมีเอาไว้เพื่อสอดท่อนไม้ไผ่
อืม
เขาจะเอาศพเนี่ยยื่นมือไปข้างหน้าแล้วก็เรียงกันประมาณสี่ห้าศพใช่ไหม
อ๋อ อ๋อที่ทำแบบนี้จริงๆแล้วคือเอาไม้ไผ่เสียบเข้าไป
อ่า อืมเอาลำไม้ไผ่เสียบเข้าไป
คือเขาไม่ได้เป็นผีที่อยู่ดีๆมาทำแบบนี้
ถูกจริงๆเขาจริงๆเขากระโดดเหมือนกันแต่คือพอลำไม้ไผ่เสียบเข้าไปสองข้างในมือสองข้างแล้วเนี่ยก็จะเป็นเหมือนคานหาบข้างหลังก็จะมีคนหาบอยู่
อ๋อ อ๋อ
ครับข้างหน้าก็จะมีคนหาบแล้วก็พอหาบไปอย่างเงี้ยลักษณะพอหาบไปอย่างนี้ศพมันก็จะเหมือนกับกระโดด
มันก็เด้งเหมือนเด้งอ๋อ
ครับ คราวนี้พอถึงกลางคืนเนี่ยชาวบ้านที่แบบก็เลยแบบตื่นขึ้นมาดูเห็นโทเสียงกระดิ่งเนี่ยเขาว่าอ๋อมีขบวนส่งศพนั่นเอง
อ๋อ
นะครับก็เลยเป็นที่มาของผีกระโดดอะไรแบบนี้
คือให้รู้ว่า มีขบวนไม่ใช่ว่าสั่นกระดิ่งแล้วศพกระโดดไม่ใช่
อืม อืมไม่ใช่ครับผม
แต่ว่าเป็นการสั่นเพื่อให้คนรู้ว่าเนี่ยคือขบ
อ่าใช
วน่ส่งศพแต่ที่พี่ทอยเล่านี่คือ fact ที่สุดแล้วนะเหมือนเป็นคือ
อืม
ดูแล้วเป็นเรื่องราวที่แบบ
สมเหตุสมผล
ครับ
เราดูหนังผีนะซีรีส์ผีกัดอะผีกัดจะกัดต่อของจีนอะเราก็เห็นมันสั่นกระดิ่งนะปิ้งกระโดดจิ้งแล้วกระโดดอะไรเงี้ยเออแล้วพอพี่ทอยเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วที่มันทำมืออย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเสียบท่อนไม้ไผ่ใช่ไหมเวลาคนหามมันก็จะ
อืม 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 อืม
กระเด้งกระเด้งกระเด้งก็เหมือนกระโดดเออ
ใช่พอเราคนหามันจะเกิดกระเด้งเหมือนกระโดด
เขาก็เลยตีความเป็นหนังว่าแบบผีดิบจีนน่ะต้องใส่หมวกแบบนี้ใส่เสื้อแบบรวมๆแบบนี้แล้วต้องทำมือแบบนี้เสมอเพราะว่า
ใช่ครับใช่ ถูกครับถูก
โดนนั่นมานะ
อืม แต่จริงๆจริงๆแล้วคือแบบนี้ครับมันคือเรื่องของพิธีการส่งศพ
เออนี่ไอเดียดีอันนี้ดี